มาเฮ็ดขนมปังแบบถักเปียแบบม้วนเป็นวงกลมกันจ้า เอาไว้กินกับกาแฟยามมื้อเช้า เนื้อขนมปังนี่นุ่มฟูดีขนาดเลย แม่ผู้บ่ได้ผสมแป้งให้เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งแต่วิธีนวดแป้งกับวิธีถักเปีย ก่อนอื่นเลยรีดแป้งให้มันบางๆ หาแนวมาตัดให้มันเป็นสามเส้น จัดแป้งให้มันเป็นเส้น แล้วก็เอามาถัก คือถักผมนี่เลยจ้ะ ทับซ้ายทับขวาทับไปทับมา ตอนเฮ็ดนี่ม้วนๆ <laughs> ได้แล้วจ้า อันนี้แบบม้วนวงกลม รีดแป้งให้บางๆ ตัดตรงกลาง ตามมือแม่ผู้เลย แล้วก็ม้วนให้มันเป็นเกลียวๆ ม้วนเข้าหากัน เก็บส้นลงทางล่าง จัดรูปทรงให้เป็นวงกลม เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ พักแป้งไว้ ยี่สิบ นาที ก้อนอบกระทานมก่อน อบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สิบห้า นาที ใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามบ่ ขนมปังก็น่ากินขนาดเลย เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ดีได้นี่เนาะ ทาเนยเสร็จแล้วเราสิเอาไปคลุกน้ำตาลก็ได้จ้ะ เป็นขนมปังคลุกน้ำตาล